สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ที่น่ารักกันทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูอันก็จะพาพวกเรามาเรียนหลักภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่1วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรควบ อักษรควบหรือว่าคำควบกล้ำนั่นเองนะคำควบกล้ำนี่ก็จะมี รอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนตามที่ครูได้สอนไปแล้วว่าเรือลิงแหวนถ้าตามหลังพยัญชนะตัวอื่น จะกลายเป็นคำควบกล้ำทันทียกเว้นตามหอหีบนี่จะไม่เป็นคำควบกล้ำนะลูกนะ นอกนั้นจะเป็นคำควบกล้ำหมดเลยยกเว้นถ้ามันตามด้วยหอหีบแบบนี้ ไม่ใช่ความควบกล้ำ ถ้าลูกๆพร้อมเราก็พากันไปเลย อักษรควบ ตามที่ครูได้บอกแล้วนะพยัญชนะตัวสี น้ำเงินจะเป็น พยัญชนะต้น ตัวนี้จะเป็นสระจะเป็นสีแดง ตัวสะกดจะเป็นสีเขียวนะลูกนะนี่เขาเรียกว่าออะกออัก สอ สอรอสอนะลูกนะ แล้วก็ควบคอวัวบอกควบเนาะ นี่คำอักษรควบหรือว่าคำควบกล้ำเอง เมื่อ สัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่องอะไรนะ ตัวสะกดไปแล้วนะลูกเนาะตัวสะกดมันมี9มาตรา <coughs> 9มาตราเราได้เรียนกันหมดแล้ว วันนี้เราจะมีอักษรควบ หรือเรียกทั่วไปว่าคำควบกล้ำนั่นเองนะ เรามาเริ่มกันเลย อักษรควบ อักษรควบคือ คำที่มี พยัญชนะต้น2ตัว แล้วก็มีตัวรอเรือรอลิงแล้วก็วอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2หรือพยัญชนะต้นที่ตามเขานะลูกนะ เมื่อประสมสระหรือตัวสะกดแล้วจะออกเสียงควบกันเช่นปลา กวาง กราบ กวาด ปลูกนะให้ออกเสียงปอปลากับลอลิงพร้อมกัน ปลานะลูกกว้างก็ไก่กับวอแหวนออกเสียงพร้อมกันนะลูกนะนี่คำควบกล้ำวอแหวนนะครับ ควบกล้ำลอลิงเนาะ กราบ กราบก็ไก่กับรอเรือ กราบกวาด ปลูกนะ ให้ออกเสียงคำควบกล้ำเมื่อมีรอเรือรอลิงลากวอแหวนตามอักษรตามพยัญชนะตัวอื่นเป็นตัวที่สองเนี่ย จะเป็นคำควบกล้ำทันทีเมื่อมีตามตัวนี้อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นนะลูกนะคำนั้นจะเป็นคำควบกล้ำหรือคำสอดควบทันทีนะลูก เรามาอ่าน สะกดคำกันเลย ปอ ลอ อา ปลา ปอ ลอ อา ปลา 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 ปลาออกเสียงปอปลากับลอลิงพร้อมกันเลย ปลา คอ รอ อู ครู คอ รอ อู ครู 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 ออกเสียงคอควายกับรอเรือพร้อมกัน อ่านว่าครูนะลูกนะไม่ใช่แบบครูครูครู ขอ วอ อา ขวา ขอ วอ อา ขวา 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 ขวานี่คือข้างขวาของเรานี่เองนะลูกนะขวาเขียนแบบนี้ ก รอ อี บ กรีบ ก ลอ อี บ กรีบ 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 กรีบถ้าเป็นคำควบกล้ำสระจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างของตัว ควบกล้ำเสมอหรือไม่ใช่อยู่ที่กอไก่นะ ก ลอ อัว ยอ กรวย กรวยโทกล้วย ก ลอ อัว ยอ กรวย กรวยโทกล้วย กล้วย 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 ก วอ อา งอ กวาง ก วอ อา งอ กวาง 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 ก รอ อา บ กราบ ก รอ อา บ กราบ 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 ก ว อา ด กวาด ก ว อา ด กวาด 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 เราใช้ไม้กวาดตรงนี้กวาดพื้นนะลูกนะ ใช้กวาด กวาดพื้น กวาดอะไรนั่นเอง อ ลอ อู ก ปลูก ป ลอ อู ก ปลูก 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 นี่คือปลูกผัก ปลูกพืช ปลูกอะไรเนี่ยนะ ต้นไม้ ป รอ เอ งอ แปรง ป รอ เอ งอ แปรง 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 นี่คือแปรงสีฟัน แปรงซักผ้า แปรงอะไรเนี่ยเนาะ แปรงแบบนี้นะ ใช้ตัวนี้ พวกเราสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ป ลอ เอ งอ แปรง ป ลอ เอ งอ แปรง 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 แปรงตัวนี้ใช้เป็นแปรงปลูกพืชผัก เป็นแปรง เป็นแปรงไปเนาะ แปรงที่ดินอะไรประมาณนี้ แปรงเมื่อกี้เป็นแปรงสีฟัน แปรงซักผ้าอะไรพวกนี้ ขอ วอ อา นอ ขวาน ขอ วอ อา นอ ขวาน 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 คอ รอ อ บอ ครอบ คอ รอ อัว ครัว คอ รอ อ บอ ครอบ คอ รอ อัว ครัว ครอบ ครัว ครอบ ครัว ครอบ ครัว เสียงรอต่อไปก็รอเรือพร้อมกัน ครอบครัวนั่นเอง ครอบครัวนี่คือครอบครัวของเรานะลูก ลอ อำ ลำ คอ รอ อ งอ ครอง ลอ อำ ลำ คอ ลอ อ งอ ครอง ลำครอง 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 คอ รอ อี บอ ครีบ ปอ ลอ อา ปลา คอ ลอ อี บอ ครีบ ปอ ลอ อา ปลา ครีบ ปลา ครีบ ปลา ครีบ ปลา ปอ รอ อะ บอ ปรับ ปอ รอ อุ งอ ปรุง ปอ รอ อะ บอ ปรับ ปอ รอ อุ งอ ปรุง ปรับ ปรุง ปรับ ปรุง ปรับ ปรุง จะเห็นได้ว่าถ้ามีสระนะลูกนะสระจะอยู่ตรงตัวความควบกล้ำนะลูกจะอยู่ตัวที่สองของพยัญชนะต้นเนาะไม่ได้อยู่ข้างหน้านะจะอยู่ข้างหลังก็จะ ตัวสระจะอยู่ตรงกลางนี่พอดีเลยนะลูกนะอ่านว่าปรับปรุง ก รอ อะ กระ ปอ รอ โอ งอ ปรง ก รอ อะ กระ ปอ รอ โอ งอ ปรง กระ โปรง กระ โปรง กระโปง คอ รอ โอ งอ โครง สอ รอ อา งอ สาง สางโทสร้าง คอ รอ โอ งอ โครง สอ รอ อา งอ สาง สางโทสร้าง โครงสร้าง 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 พวกเราก็เรียนมาจน ครบแล้วเนาะคำควบกล้ำนี่คือคำควบกล้ำหรืออักษรควบนั่นเองอักษรควบก็จะมีเรือมีลิงมีแหวนตามที่ครูได้บอกพวกเราวันนี้นะ เป็นอักษรควบกล้ำเนาะเป็นคำควบกล้ำถ้ามีรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนตามอักษร ตามพยัญชนะอื่นเขาจะเรียกว่าอักษรควบหรือว่าคำควบกล้ำนั่นเอง แต่ถ้าสระมันจะอยู่ข้าง หลังข้างบนข้างล่างก็อยู่ตรง ตัวคำควบนะคำควบกล้ำนั่นเอง การบ้านครูก็จะให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำต่อไปนี้ลงในสมุดภาษาไทยของเราเลย นี่นะมาอ่านตามครูอีกรอบหนึ่ง ปลา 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 ครู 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 ขวา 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 กลีบ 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 กล้วย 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 กวาง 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 กราบ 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 กวาด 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 ปลูก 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 แปรง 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 ขวาน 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 ครอบครัว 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 ลำคลอง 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 ครีบปลา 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 ปรับปรุง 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 กระโปรง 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 โครงสร้าง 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 ปลานี่พวกเราก็รู้แล้ว ครูก็คุณครูอ่านนั่นแหละครู ขวา ขวาของเราใช้ บางคนถนัดซ้าย แต่คนส่วนมากเขาจะถนัดขวาเขียนหนังสือข้างขวากันลูก กลีบคือกลีบดอกไม้ กล้วยนี่พวกเราคงรู้จักแล้ว กวาง กวางก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะอยู่ในป่า กราบนี่คือกราบพระกราบพ่อแม่กราบคุณครูนะลูก กวาดนี่ก็คือกวาด กวาดถนนกวาด พื้นใช้ไม้กวาดกวาดเนาะ ปลูกนี่คือปลูกต้นไม้นะปลูกผักปลูก ต้นไม้อะไรนั่นแหละ แปรงแปรงนี่คือแปรงซักผ้าแปรงสีฟัน แปรงขัดหม้อแปรงขัดอะไรเนี่ยนะ ส่วนแปลงนี่คือแปลง เป็นที่ดินเป็นแปลงต้องแปลงตามแปลงนะ ขวานขวานนี่คือเขาใช้ตัดไม้เนาะ ครอบครัวครอบครัวก็มีพ่อแม่พี่น้องนั่นเอง ลำคลองลำคลองก็เป็นแม่น้ำลำคลองนั่นแหละ ครีบปลาครีบปลาก็จะอยู่ตรง ใต้ ข้างลำตัวมันเขาเรียกว่าครีบนะครีบตูครีบปลา ปรับปรุงปรับปรุงนี่คือซ่อมแซมปรับปรุงให้มันสวยมันงามขึ้นมาเนาะ กระโปรงนักเรียนหญิงก็ใส่กระโปรงกันนะ โครงสร้างโครงสร้างคือโครงสร้างของบ้านโครงสร้างของสิ่งต่างๆนั่นแหละลูก พวกเราก็ได้เรียนรู้มากันมาแล้วสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการ เรียนการสอนเพียงเท่านี้จะเพิ่มอีกนิดนึง เรื่องอักษรควบนะลูกนะอักษรควบก็จะมี รอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนเนาะเรือลิงแหวนเนี่ยจำให้ดีเรือลิงแหวนจะเป็นคำควบจะอยู่ตัวที่สองของพยัญชนะต้นจะอยู่ตามหลังของพยัญชนะต้นเนี่ยเขาเรียกว่าอักษรควบเป็นตัวที่สองนะมันจะเป็นตัวที่สอง ออกเสียงพร้อมกันคือ แปรงอะไรออกเสียงพร้อมกับปอปลาน้องๆออกเสียงพร้อมกับกอไก่ นั่นเขาเรียกว่าอักษรควบหรือคำควบกล้ำนั่นเองนะลูกนะ อักษรควบหรือคำควบกล้ำนั่นเองสำหรับวันนี้คุณครูอันก็จบการบรรยายหรือจบการเรียนการสอนของเราเพียงเท่านี้นะลูกนะ ขอให้ลูกรักษาเนื้อรักษาตัวสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอ บ๊ายบาย